โรคพิษสุนัขบ้า ภัยคุกคามที่ถูกละเลยในวันสำคัญที่ 28 กันยายน วันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลกองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลก World Animal Protection ประเทศไทยยกขึ้นสัญญาณแจ้งเตือนว่าการต่อสู้กับโรคพิษสุนัขบ้ายังไม่สิ้นสุด โดยส่งมอบวัคซีนพิษสุนัขบ้าจำนวน 10,000 เข็มให้กรมปศุสัตว์เพื่อนำไปใช้ในพื้นที่เสี่ยง พร้อมกับตั้งเป้าหมายสูงสุด กำจัดโรคพิษสุนัขบ้าออกจากประเทศไทยอย่างถาวรแต่ที่น่าสนใจคือทำไมองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกถึงต้องใช้คำว่า เราไม่ทิ้งกัน คำตอบอาจน่าแปลกใจ เพราะสัตว์เป็นหนึ่งในบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากโรคพิษสุนัขบ้าแต่มักถูกละเลยไปในหลายๆ กรณี และนี่คือจุดที่ส่งผลต่อการควบคุมโรคในระยะยาวแต่อย่างไรก็ตามองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกไม่ได้ทิ้งสัตว์เหล่านั้น โดยได้มอบวัคซีนพิษสุนัขบ้าให้กรมปศุสัตว์อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี 2558 จนถึงปัจจุบันเกือบ 100,000 เข็มนอกจากนี้ยังมีการร่วมมือกับกรมปศุสัตว์ในโครงการเร่งรัดผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวเช่น กิจกรรมล่าสุดที่จังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งสะท้อนถึงความร่วมมือระหว่างภาครัฐองค์กรและชุมชนภายใต้พระปณิธานของศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ทรงให้ความสำคัญต่อการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าอย่างยั่งยืนแต่ความช่วยเหลือขององค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกไม่จำกัดแค่โรคพิษสุนัขบ้าเท่านั้น แต่ยังขยายไปจนถึงสัตว์ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตต่างๆทั้งภัยธรรมชาติและภัยสงครามเพราะองค์กรนี้เชื่อว่า เราไม่ทิ้งกัน หมายความว่าการช่วยเหลือไม่ใช่แค่การบรรเทาทุกข์ฉุกเฉินแต่คือการมุ่งเน้นสวัสดิภาพของสัตว์เป็นที่ตั้ง โดยทำงานร่วมกับภาครัฐและภาคีเครือข่ายในการจัดหาอาหาร รักรงและอุปกรณ์จำเป็นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของสัตว์และเจ้าของและนี่คือจุดที่น่าสนใจ องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกเชื่อมั่นว่าการสร้างโลกที่ปลอดภัยและน่าอยู่ไม่อาจเกิดขึ้นได้หากปราศจากความร่วมมือของมนุษย์ทุกคน ทั้งในฐานะเจ้าของสัตว์เพื่อนร่วมโลกและผู้มีส่วนรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมการดูแลและเอื้ออาทรต่อสัตว์ไม่เพียงช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของพวกเขาแต่ยังเป็นการร่วมกันสร้างสังคมที่มีความเมตตาและยั่งยืนสำหรับคนรุ่นปัจจุบันและอนาคต แต่คำถามที่น่าสนใจคือ เราจะทำอะไรเพื่อร่วมมือกับองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกในการสร้างโลกที่ปลอดภัยและน่าอยู่สำหรับทั้งมนุษย์และสัตว์คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับบทบาทของเราในการดูแลสัตว์และสิ่งแวดล้อม